สวัสดีค่ะ วันนี้รู้สึกว่าหลังฝนอะไรนะคะเขาเรียกว่า ฟ้าสวยมากเลยนะคะ รู้สึกวันนี้ก็คือฝนนะคะเพิ่งจะตกแล้วก็เพิ่งจะหยุดไปเนาะฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอใช่ไหมคะก็เลยวันนี้น้องแป้งก็เลยมาเปิดคลิปตรงดาดฟ้าที่บ้านน้องแป้งนั่นเองเนาะก็เลยอยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะได้รับชมวิวตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ารู้สึกเหมือนหมอกจะลงด้วยอะตอนนี้มาเปิดคลิปก็เป็นช่วงเวลา10 โมงกว่าแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะน้องแป้งจะมาโชว์ฝีมือทำวุ้นให้ได้รับชมกันเนาะเพราะว่าน้องแป้งจะเอามาเป็นเค้กด้วยนะคะ มาดูกันนะคะ ก่อนจะไปทำนั้นนะคะ รับชมวิวก่อนไปเลยนะคะ นี่ก็อันนี้คือเป็นบรรยากาศหลังบ้านน้องแป้งเนาะก็หลังจากที่น้องแป้งนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปมาวันหนึ่งละก็เลยวันนี้นะคะ เพราะว่าฝนตกอะเนาะก็เลยออกไปถ่ายทำคลิปที่ไหนไม่ได้ แล้วก็กิจกรรมในบ้านก็คือแบบมันยังไงอะฝนมันตกอะเนาะก็เลย ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวน้องแป้งจะ ซูมมาให้ดูนะคะ เพราะว่า บนดอยนู่นที่เขาดัดแปลงเป็นถนนใหม่นะคะ เนี่ยจะลองซูมดูนะคะ ใช้กล้องตัวใหม่อยู่จ้า เนี่ยว้าว ก็เมื่อกี้เห็นหมอกลงสวยมากเลยนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้มันจะไหลไปในหมดแล้วเนี่ย มาสายไปแล้วเนี่ยน้องแป้งนะครับ นี่ก็เป็นวิวหลังบ้านน้องแป้งนั่นเองเนาะ ก็ ฝั่งนี้ด้วยนะคะที่ กำลังก่อสร้างเป็นห้องแถวเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นช่วงเวลา 10 โมงจะครึ่งแล้วด้วย แดดยังไม่ออกเลยนะครับ เนี่ย ปลาน้อยนะคะ บรรยากาศเช้านี้สดใสมากเลยจ้า นะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งก่อน ข้างๆบ้านน้องแป้งตอนนี้ดัดแปลงมาเป็นประมาณนี้แล้ว รู้สึกแบบว่ากว้างมากๆเลยนะครับ เนี่ย ก็รั้วติดกันเลยนะคะ อุ้ยแม่เจ้ากองข่อย <laughs> ตอนนี้นะคะน้องแป้งก็เตรียมหม้อมาแล้วนะคะ หลังจากที่น้องแป้งนี่นะคะ ก็ไม่ค่อยได้เข้าครัวบ่อยเลยก็เลย วันนี้นะคะจะมาลองทำของหวานให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยฝีมือของน้องแป้งนะคะ ว่าจะออกมาเป็นหน้าตายังไงเนาะอันดับแรกนะคะน้องแป้งก็เตรียมหม้อนะคะหม้อเพื่อที่จะเอาตั้งนะคะ แล้วก็จะมีคือแบบน้องแป้งมีผงวุ้นนะคะเอาผงวุ้นน้องแป้งหายนะคะ ก็น้องแป้งจะใช้เป็นประมาณ2ถุงนะคะ แล้วก็น้องแป้งอ่านตามคำทำวิธีนี้แล้วนะคะ ก็ จะต้องใช้น้ำ1ถุงเนี่ยประมาณ3ลิตรนะคะและน้องแป้งนะคะก็มีอันนี้คือเป็นน้ำกะทิเนาะประมาณ1ลิตรนะคะเตรียมมาแล้วนะคะแล้วก็อันนี้คือพอดีว่าน้องแป้งนะคะมีน้ำอ้อยนะคะเป็นน้ำตาลก้อนเนาะคือแบบพอดีว่ายังไงเราเตรียมไว้แล้วก็เลยจะมาเอาอันนี้ทำด้วยนะคะเพราะว่ามันหอมเนาะเพราะว่ามันตอนที่เราทำรสช่องอะค่ะมันเหลือนะคะเราก็เลยจะเอามาทำเป็นวุ้นดูนะคะว่าจะออกมาหน้าตายังไงแล้วก็รสชาติยังไงกันนะคะมารอดูกันนะคะหลังแรกเนาะน้องแป้งก็แค่มีเตรียมน้ำเนาะเดี๋ยวใส่ในหม้อลงก่อนนะคะ <laughs> อันนี้มีอยู่ประมาณลิตรครึ่งแล้วนะคะกะมาแบบนี้เลยนะคะเนี่ย มาขั้นตอนน้องแป้งเข้าครัวเนาะก็ น้ำลงไปประมาณลิตรครึ่งเนาะ3ถุงก็ไม่ใช่สิ2ถุงก็ประมาณ6ลิตรนะคะ ไม่ใช่1ลิตรครึ่ง ตอนนี้นะคะน้องแป้งก็อ่านตามวิธีนี้แหละเนาะก็คือยังไงอะน้ำน้องแป้งเดือดแล้วเดี๋ยวน้องแป้งจะทำให้ผงวุ้นน้องแป้งเนี่ยละลายตามวิธีเลยนะคะก็จะใช้ประมาณ2ถุงนะคะ คนครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายเพียงเล็กน้อยเนาะ ตอนนี้น้องแป้งนะคะก็คน จนผงวุ้นละลายแล้วน้องแป้งก็จะมาเอาน้ำตาลก้อนที่เรา เขาเรียกว่าอะไรนะ เคี่ยวเหรอเอาประมาณนี้เนาะมันหวานมากเลยนะคะเนี่ยนี่ดูสีสันก่อนค่ะมันเป็นน้ำตาลก้อนที่เราเคี่ยวเหรอ อาจจะพูดเพี้ยนบ้างนะคะ เอ้ยนะครับก็ใส่ลงไป เดี๋ยวน้ำกะทิเมื่อกี้ตัดเกลือไปเพียงเล็กน้อยแล้วนะคะ ว้าวหอมมากเลยเจ้า ตอนนี้น้ำน้องแป้งเดือดมามากๆแล้วนะคะน้องแป้งจะเอาอะไรนะคะ กะทิลงเลยจ้ะ กินแต่กะทิจะอ้วนไหมเนี่ย อันนี้แบบแค่เพิ่มความนัวความหอมนะคะ แล้วก็อันนี้คือแบบเตรียมเป็นน้ำมาค่ะ อะไร ยังไม่ละลายป่ะ ไม่เป็นไร เทลงเลยจ้า กะทิกะทิเพิ่มความอ้วนก็คราวนี้ละจ้าอุ้ย เดี๋ยวน้องแป้งจะตั้งจนกว่ามันเดือดแล้วก็เอาไปเทใส่ถาดเลยเนาะ แล้วมันมารอดูตอนมันอันนี้นะคะ วิหน้าตาจะออกมายังไงเนี่ย นายทำไมมันนัวอย่างเงี้ยมันน่ากินขนาดเลยดูสิดูสิซูมมาเลยซูมมาเลย นะคะเดี๋ยวจะไปเทใส่ถาดแล้วนะคะแล้วมาดูตอนที่มันเย็นนั้นดีกว่านะคะ น่ากินน่ากิน จากสีน้ำอ้อยจากสีน้ำตาลก้อนธรรมชาตินะคะเนี่ย โอ้ยปิดแก๊สได้แล้วกัน หอมมากเลยอะแม่เจ้า เราจะเทหนาๆเลยนะคะ อุ้ยแม่กึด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  ใส่ในหม้อนั่นแหละมัน
เอายา
ใส่ในบ้านในบ้าน อุ้ยหนาเกินไปแล้วแม่ ก็ตอนนี้นะคะคือหลังจากที่น้องแป้งเนาะก็ได้ทำวุ้นไปแล้วแล้วก็คือตอนนี้เนี่ย วันนี้รู้สึกว่าจะทำวุ้นด้วยนะคะแล้วก็น้องแป้งนะคะจะมีเส้นหมี่เอามาลวกนะคะประมาณ10ห่อนะคะจะอาจจะเอาไปทำบุญต่างๆทางวัดแล้วก็ จะทำเป็น หมี่เหลืองผัดนะคะโอเควันนี้ก็จะลงมือเองเลยนะคะเนี่ย อันดับแรกก็ตั้งน้ำเดือดค่ะแล้วก็เทลง เป็นไหมเนี่ยเป็นไหมเนี่ย อุ้ย เป็นอยู่นะได้อยู่ หนึ่งหม้อนี้น่าจะเข้าได้อยู่ประมาณ2ถุงอะนะคะวันนี้ดูน้องแป้งเข้าครัว ว้า ก็บุญครั้งนี้ก็แฟนๆที่รักทุกท่านนะคะก็สาธุร่วมบุญกับน้องแป้งอีกหนึ่งวันเนาะ อีกหนึ่งคลิปนะคะ รอให้เดือดก่อนนะคะ เราใช้เป็นเตาฟืนเอามากกว่านะคะว้าว จะไม่เลยเท่าไหร่ มันจะใส่ลงไปเนาะ มาคิดว่าน่าจะได้แล้วนะคะเส้นหมี่ดูหน้าตา เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวมันจะอืดเกินไปแล้ว ให้ดูเล็กน้อยนะคะเนี่ย เราจะลวกมาประมาณนี้นะคะ จะอืดแล้วใช่ไหมคุณนาย มัวแต่เล่นอยู่ใช่ไหม ได้ไหมเนี่ยแม่ดู
ไปตามอย่างไว้ลูก
เข้าครัวจะเป็นไหมนี่เนาะ มือขวาดีกว่าซ้ายนี่ไม่ได้ ว้า อุ้ย Yes วัสัน อะไร มือไม่ไหวแล้ว โอ้ย
ยัง
มันจะหล่นแล้ว
มันเถิงมันยากก็มันยากเออ โอ้น้องเหรอ
วันนี้ดูน้องแป้งทำงานบ้านนะคะ เป็นไหมเนี่ยทำงานครัว จะผ่านไหมเนี่ยจะผ่านไหมเนี่ย
ไปก็ไปแล้ว
มา เราจะแบบ ให้มันเย็นตรงนี้นะคะ เอาวางบนตองค่ะ อุ้ยน่ากิน น่ากิน เหลืองอลามงามสวยแต๊ะ อุ้ยนี่แค่2มัดเนี่ยทำไมเยอะจัง คือแบบมันร้อนใช่ไหมคะ เราก็เลยต้องใช้เทคนิคแบบนี้นะคะ ที่แบบทำให้มัน เย็นอะ 1 มัดเนี่ย1โลเลยเหรอ 10 โลเลยเหรอคะเนี่ย โอ้โห ให้มันเย็นนะคะ ใช้บนตองนะคะ เวลาเราผัดแล้วมันจะผัดง่ายนะคะ ถ้ามันเย็นเนี้ย นี่ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวนะ <laughs> ที่ทำแบบนี้นะคะ เอาใบตองมาด้วยนะคะ เป็นการฝึกเข้าครัวเลยนะคะเนี่ย โอเค ก็ได้มาประมาณนี้นะคะ มาดูเส้นใกล้ๆกันดีกว่านะคะ เส้นหมี่เนี่ย น่ากิน น่ากินนะครับ เนี่ยดูเส้นนะคะ เราจะสไลด์ดู ว้าว ดูเส้นนะคะ เฮ้ย น่ากินนะคะเนี่ย นี่คุณนายเราจะทำอะไรคะ ใส่น้ำซุป แกง กับหมี่ผัดของเรานะคะเนี่ย โอ้โห หอมแดงจ้ะ หอมแดง อย่าเอามือลงไปด้วยนะจ๊ะ มีอะไรพ่อง มีหอมแดง แล้วก็มีหอมขาว ขิง 3อย่างก่อนนี่
พริกอะ
พริก
พริกดิบ
ขี้หนู แล้วก็ตะไคร้เนาะ ตะไคร้นะคะ ใส่เป็นใส่อ๋อ ไม่ใส่นะคะ 4อย่างเอง เกลือชูรส ผงหวาน ผงนัว ลงเลยจ้ะ แล้วก็เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ผักกาดส้มของเราที่ ทำไว้นะคะ โอ้อันนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวนะจ๊ะเพื่อที่จะคั่วใส่ อันนี้ของเราเนาะ แล้วก็มี ตัดแครอทนะครับเพื่อที่จะใส่ด้วยนะคะ แครอทสวยสวย วันนี้สาวสวยก็มาด้วยนะจ๊ะสาวสวย นะ <laughs> ว้าวมีเหลืองของเราก็เยอะพอสมควรนะคะเนี่ยเราจะแบบ อันนี้ประมาณ10 กิโลเลยนะคะเนี่ยโอ้โหดูเส้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาผัดเลยเนาะ
คนแน่หันหน้ามาฟ้องเขาก่อน
เราของนี่ไม่ได้ยินนะ
สุดยอดค่ะ
ก็เดี๋ยวก็ได้ แต่ว่าเป็นของ แต่ว่าคือของ
ใส่ในหมดเลย ใส่เอาอะ ใส่มืออันนั้นเนาะ
เอานี้ใส่เขาเนี่ย
ไม่เอาผงมาใส่ละ
นี่ใส่แล้วมันก็จะยืดไปกุ้งหลุด ไปงูอะไรไข่ก็ได้การนำน้ำอ่ะ
ได้นะ
น้ำมันนั่น
ได้นะ
เขาแบบน้ำมัน
อ๋ออีนั่น
อ๋อไว้น่ะนี่น้ำมันน่ะ
ต้องเอามาสุนโลกให้อิ่มกันเลยนะ
โอ้นี่วะ
นี่เออ
นี่ก็ใส่ได้ปะนะ
ได้เอาออกแล้ว
เกี่ยวโขยกับ
อ้าว โอ้ก็เป็นชิ้นเนื้ออย่างหรอนั่น
อ่อนมันเป็นอิ่ม
เดี๋ยว
โอ้โห ฟังได้ นี่นี่
มาจากมอ
สองมาแล้วเนี่ย
สองมัดหนาแน่
มันคือท่าเหรอ
เลยใช้ฮัดก่อนเลย ใส่ยังมันตั้งไหม เอาใส่กันใส่ใส่ตั้มมาก็
หมกแน่ฮะ
นอกใส่ตั้งอ่ะพริกตั้งอ่ะผักตั้งอ่ะ
หมกแน่อะ น้ำมาเอ๋อะ
ใส่ผักตั้งอ่ะใส่พริกอื่นตั้งอ่ะ
ใส่ผักต่างเลยไง
เออ
ใส่พริกเกลือตั้งผักต่างเลยอะ
มือมันนำหนามือก็มือหนึ่ง มือสอง โลนยาวค่ะ เขาขันยังจุด
ใส่น้ำหรอใส่น้ำกึ่ง ตีฮัดวันไหน อืมฮัดหรอ
น้ำหน่อยยาวค่ะ มือหนึ่งมือสอง
อืม
เอาใส่เลยชูเอ้ยมีแบบสับกัน
อืม
มาขอกันกัน ไปกันนะ เทียบกับเธออะไรหรอ
18หอมมาละเศร้าไผว่าอยู่เนาะ
นี่การเดินเนี่ยยังไม่เขียนต้องหู
ออกมาทางฝั่ง
ขั้นมอนก็ดิ